ไอ้ยามเข้าห้องน้ำทายบ่เนาะ
<laughs> บ่ มื้อนี้สิมาเสนอวิธี อั่น คั่วบักพริกเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ <laughs> คั่วบักพริกแบบ บ่ อั่น บ่ไอบ่จามเนาะ นี่คือเราใส่เกลือนี่จ้ะ เกลือ เกลือนี่ เกลือหยังก็ได้นี่ ใส่ลงไปเลยจ้า อืม คั่วปกตินี่ล่ะนี่ ช่วยได้เด้อจ้าเด้อ ช่วยได้นี่ ถ้าเราบ่ใส่นี่มันก็สิจาม คั่วบ่แล้ว แต่ถ้าเราใส่จั่งซี้ก็สิค่อย สิ สิเฮ็ดให้ไคแหน่ เออ ไคกว่าบ่ใส่ นี่จ้า สิไอสิจามเนาะ เป็นวิธีเล็กเล็กน้อยน้อยนะ มานำเสนอเนาะคะมื้อนี้ คั่วไปเรื่อยๆ คั่วไปเรื่อยจ้ะ อันนี้ก็จามแหน่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าบ่จาม แต่ว่าก็ช่วยได้อยู่หน่อยหนึ่ง โอ้ เหลืองน่ากินเนาะ
เอาใส่ใส่ไปนะ
เหลืองน่ากิน เหลืองน่ากิน